โอเค <coughs> ฉันมาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ คุณแม่มาถึงบ้านแล้ว ต่อไปดิฉันจะทำอะไร ฉันจะนึ่งข้าวเหนียว เพราะฉันหิวมาก ฉันได้แช่ข้าวเหนียวเอาไว้ ประมาณ 8 ชั่วโมงได้แล้วมั้ง <laughs> แช่ไว้ตอนเย็น เดี๋ยวฉันจะทอดปู ปูนาค่ะ ปูนา ฉันจะทอดปูใส่กระเทียม แล้วก็จิ้มกับข้าวเหนียว วันนี้ฉันจะทำกินเพราะความที่ฉันอยากกิน ฉันอยากกินยังไง ฉันชอบยังไง แม่จะชอบทำแบบนั้นนะคะ เราก็ก่อไฟ อันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี้แช่น้ำไว้ได้ประมาณ 8 ถึง 5 ชั่วโมง จะเอาผ้าขาวบางรอง เพราะว่าเนี่ย วันนี้จะทำกินอย่างที่ตัวเองชอบ ก็จะปิดฝาแล้วก็เปิดไฟให้แรง ก็รอต่อไปจะมาดูว่าเอา อ่ะ มาดู โอ้ นี่ไง หมูสามชั้น เพื่อมาทำหมูกระทะ คอหมู อันนี้เป็นคล้ายๆ บ้านเราเลยเนาะ เนี่ยเห็นไหม ซื้อร้านรัสเซีย อันนี้เราจะมาเอาไว้ซอสนี้นะ ทำมาจากปาปริก้ากับมะเขือเทศ เหมาะกับทำอาหารเกาหลี นี่ได้ลูกชิ้นมาด้วย ลูกชิ้นปลา นี่แหละ ไปซื้อของมานะคะ ก็ได้ขาหมูเท้าหมูมาด้วยเนี่ย ได้เท้าหมูมาด้วย เดี๋ยวจะทำหมูฮ้อง หมูฮ้อง เออ ร้านนี้เขามีของอย่างนี้ เอาไว้ เราสามารถผัดหรือว่าทำซอสได้นะคะ มีปลาหมึก มีกุ้ง มีหอย นี่ ไม่รู้เท่าไหร่ มะพร้าว แล้วก็ได้มันด้วย มันกลมๆ นี่ซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตง่ายดี เพราะว่าให้สามี ต้มให้สามีนะ ทำเองก็กินคนเดียวยุ่งยากเนาะ นี่ชีสเอามาไว้ทำหมู ทำอาหารเกาหลี หม้อไฟ มะพร้าวนะคะ มะพร้าว ลูกละ 100 ไม่แพง ได้ประมาณนี้ แล้วตอนนี้กำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่ เดี๋ยวจะทอดปู นี่ จะแกงเห็ด ซดน้ำร้อนๆ หนึ่งถ้วย แล้วก็ทอดปูนาใส่กระเทียม อันนี้คือเห็ดผึ้งนะคะ เห็ดเกาลัด ไปเก็บมาป่าใกล้ๆ บ้านนี่แหละ เดี๋ยวเราจะมาล้างเนี่ย มาล้าง เราเลือกอย่างเร็วเลย เดินไปไม่กี่นาทีก็ถึงป่า แล้วก็เก็บได้สบาย ซุปเปอร์มาร์เก็ต เดี๋ยวเราจะแกงสักถ้วยเล็กๆ ลองกินดู จะซดน้ำร้อนๆ นู่น นี่เราตั้งกระทะนี่ เราใส่พริกลงไปละ ใส่พริกลงไป เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะขาม แล้วก็น้ำปลาร้าและผงชูรส แล้วเราก็จะล้างเห็ดโยนลงไปก่อนนะคะ เราจะหั่นเห็ดเลยอะ หั่นเห็ดไปพัก พักใส่หม้อไว้ ประมาณถ้วยหนึ่ง ซดกินน้ำร้อนๆ เอาไปใส่ในหม้อเดือดๆ เลย ใส่เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝา นี่สไตล์ของเราค่ะ สไตล์ เราชอบแกงเห็ดที่มีน้ำเยอะๆ แล้วก็ซดน้ำนะคะ เดี๋ยวให้เห็ดเดือดเราก็จะใส่เกลือ ผงชูรส น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า แค่นั้นละค่ะ แล้วก็ทุบตะไคร้ใส่ แล้วก็ใส่มะขามลงไป แล้วก็ซดน้ำร้อนๆ ตอนนี้เราปล่อยให้เดือด ข้าวเหนียวสุกแล้ว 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 เราเอาข้าวเหนียวออกมานะคะ เรานึ่งข้าวเหนียวนะ หิวมากเลย เดินว่าจะไปซื้อแค่ของ เดินเข้าป่าไปหาเห็ดขอนมาไว้ เจอเหนียวสุกแล้ว เดี๋ยวเอาข้าวเหนียว